CosmeticTalkByBJCSpecialties Podcast ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอาง โดยทีม Cosmetic Ingredients จาก BJCSpecialties สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CosmeticTalkByBJCSpecialties ค่ะ ช่วงนี้มีลูกค้ากำลังมองหาสินค้า Innovation ใหม่ๆ ทั้ง Anti-Aging Whitening และ Moisturizing ทาง BJCSpecialties ของเราก็มีรวมดาวสินค้าที่ได้รับรางวัล Innovation Award จากเวทีต่างๆ ในปี 2020 หลายรายการเลยค่ะ วันนี้คุณเชอรี่ บุษบาเกริกศักดาวงศ์ Technical Sales Representative จาก BJCSpecialties นึกถึงสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นสินค้า Innovation มีรางวัลการันตี แถมเพิ่ง launch เมื่อเดือนเมษาปีนี้อีกด้วยค่ะ นั่นก็คือ PhytoCodine และความพิเศษอะไรที่ทำให้ PhytoCodine ถึงได้รับรางวัล เราไปฟังคุณเชอรี่กันเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงสารสำคัญที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทุกท่านนึกถึงสารประเภทไหนกันคะ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นเปปไทด์อย่างแน่นอน เพราะเพปไทด์มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนอย่างมีประสิทธิภาพ และ product ในท้องตลาดค่ะที่เคลมว่า anti aging เนี่ยก็จะพบว่ามีเพปไทด์อย่างน้อยหนึ่งตัวด้วยกัน แต่ปัจจุบันค่ะผู้บริโภคเริ่มมองหาความเป็นธรรมชาติให้กับผลิตภัณฑ์มากขึ้น ซึ่งเป็นโจทย์ยากมากสำหรับผู้ที่จะ develop สูตรนะคะ หรือว่า create concept ที่เกี่ยวกับ anti aging โดยจะเลือกสารสำคัญจากธรรมชาติยังไง ให้สามารถทดแทนประสิทธิภาพเดิมของเพปไทด์ได้ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากจริงๆค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมารู้จักสารสำคัญตัวใหม่นะคะ จากผู้ผลิตลิปปอยสวิตเซอร์แลนด์ด้าน anti aging หรือว่า PhytoCodine กันค่ะ PhytoCodine หรือว่า Natural Messenger Peptide เป็นตัวส่งสัญญาณ กระตุ้นให้ผิวเกิดการฟื้นฟูและคืนความอ่อนเยาว์ เรามาทำความรู้จักกับ Multikine กันดีกว่านะคะ Multikine เนี่ยจะเป็นตัวเพปไทด์สำคัญค่ะ ที่จะส่งสัญญาณให้กับผิวทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินใน Extracellular Matrix ให้มากขึ้นนะคะ และถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ Natural Multikine Like Peptide จากธรรมชาติ โดยผู้ผลิตลิปปอยสวิตเซอร์แลนด์ หรือ PhytoCodine ที่ช่วยฟื้นฟู Extracellular Matrix ของเราค่ะ ปรับสภาพผิวให้ผิวแน่น ยืดหยุ่นค่ะ แล้วก็คืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวของเรานั่นเอง จริงๆ แล้วเนี่ยผิวของเราอะค่ะ ในแต่ละเซลล์ผิวเนี่ยมีการส่งสัญญาณระหว่างกันค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการทำงานแล้วก็การสังเคราะห์สารต่างๆ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น extracellular matrix ค่ะ ก็จะมี Multikine เป็นตัวส่งสัญญาณ หรือว่า messenger นั่นเอง ในระบบ immune ของเราเหมือนกันค่ะ ไซโทไคน์ก็เป็นตัว messenger ดังนั้นค่ะตัว Messenger เนี่ยจึงเป็นตัวการสำคัญในการส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ค่ะ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะ การส่งสัญญาณต่างๆเนี่ยลดลงทำให้เกิดผลกระทบกับ Extracellular Matrix ของเราโดยตรงค่ะ ดังนั้นเมื่อพูดถึง multikine peptide นะคะ ก็จะเป็นตัว amino acid สายสั้นค่ะ ประมาณ 3-5 ลำดับด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะพบ multikine 3 ชนิดที่ผิวเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็ส่งผลต่อ Extracellular Matrix ของเรานะคะ ซึ่งในเครื่องสำอางเนี่ยก็มีการใช้ตัว multikine like นะคะ เป็นตัวเสริมสร้าง ECM หรือว่า Extracellular Matrix เนี่ยกันอย่างแพร่หลาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยให้กับผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับ Natural Multikine กันดีกว่านะคะ ซึ่งผู้ผลิตลิปอยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้ค้นคว้าวิจัยค่ะหาพืชหลากหลายชนิดมากนะคะ เพื่อมาตอบโจทย์แล้วก็หา Natural Multikine ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาจากชนิดของโปรตีน amino acid ปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม รวมถึงงานวิจัยต่างๆค่ะ เพื่อมารวบรวมเป็นฐานข้อมูลค่ะ จนค้นพบว่าแหล่งสุดยอดของ multikine like peptide เนี่ยอยู่ในเมล็ดสนจากป่าไทก้า หรือป่าสนไซบีเรียประเทศรัสเซียนั่นเองนะคะ จากนั้นจึงนำมาสกัดในเทคโนโลยีของทางลิปอยค่ะ มีทั้งหมด 4 step ด้วยกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นการแยกเอาโปรตีนจากเยื่อหุ้มเมล็ดสนค่ะ แล้วก็นำมาทำให้บริสุทธิ์ จากนั้นเนี่ยสกัดด้วยวิธีคาร์บอนไดออกไซด์ extraction ค่ะ จากนั้น step ต่อมาเป็นการใช้เอนไซม์โปรตีเอสในการเร่งปฏิกิริยา hydrolysis ค่ะทำให้โพลีเพปไทด์สายยาวเนี่ยเกิดเป็น short peptide สายสั้น ซึ่งจะมี 4-5 amino acid เท่านั้นนะคะ step ต่อมาค่ะเป็นการจัดเรียงค่ะเพปไทด์ทั้งหมดที่ได้นะคะ รวมเป็นฐานข้อมูลกว่าพันรายการด้วยกัน และ step สุดท้ายค่ะ เป็นการใช้ค่ะ โปรแกรม BLAST นั่นเองในการค้นหาลำดับเพปไทด์ให้ตรงกับ multikine like ที่เราต้องการอย่างแม่นยำนะคะ เมื่อเราได้ multikine like มาแล้วนะคะ ทางลิปอยได้นำมารวมกับส่วนผสมอื่นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูผิวอย่างล้ำลึกค่ะ PhytoCodine ค่ะ ประกอบไปด้วยส่วนประกอบสำคัญทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือสารสกัดจากเยื่อหุ้มเมล็ดสนของเรานั่นเองนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือ Dermal Delivery System ค่ะ เป็นการใช้เทคโนโลยีไลโปโซมเข้ามาช่วยนะคะทำให้สารสำคัญเนี่ยซึมสู่ผิวอย่างล้ำลึก และอย่างที่ 3 ค่ะคือ Natural Eleutheroside นะคะ จากรากโสมไซบีเรียนั่นเอง ซึ่งจะทำให้ multikine like ของเราเนี่ยมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราพูดถึงการทำงานนะคะ หลังจากที่เรา apply PhytoCodine ลงสู่ผิวอะค่ะ PhytoCodine หรือว่า Natural Multikine Light นะคะ ก็จะตรงลึกลงสู่ผิวค่ะ ด้วย Liposome Delivery System นะคะ ไปสู่ไฟโบบาสค่ะ บนพื้นผิวของไฟโบบาสค่ะ ก็จะมีตัว receptor อยู่ เมื่อ receptor จับกับ multikine ค่ะ ก็จะเกิดการส่งสัญญาณหรือว่า gene expression เกิดขึ้น ส่งผลให้ extracellular matrix ของเราค่ะ เกิดการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินเพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าผลที่ได้เนี่ยคือผิวที่อ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ ผิวยืดหยุ่นแล้วก็ริ้วรอยจางลงค่ะ มาดูผลทดสอบทาง in vitro กันบ้างนะคะ ด้านการแสดงออกของยีนนะคะ แล้วก็การสร้างโปรตีนใน extracellular matrix ค่ะ ทดสอบที่ 0.1 แล้วก็ 0.5% นะคะ กับเซลล์ผิวมนุษย์นะคะทำการ incubate ไว้ 48 ชั่วโมง แล้วก็วิเคราะห์ RNA แล้วก็โปรตีนที่เกิดขึ้นนะคะ พบว่าการแสดงออกของยีนค่ะ เกิด gene expression ของคอลลาเจนแล้วก็ไฟโบเนคตินเพิ่มมากขึ้นนะคะ และยังเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีนในคอลลาเจนแล้วก็ไฟโบเนคตินเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า PhytoCodine ค่ะ สามารถเลียนแบบการทำงานของ multikine peptide ค่ะ และช่วยเพิ่มการสร้างโปรตีนใน Extracellular Matrix ค่ะ และนอกจากนี้เมื่อทดสอบที่ 1%ค่ะ พบว่า PhytoCodine ช่วยจัดระเบียบอิลาสตินไฟเบอร์ ทั้งคอลลาเจนแล้วก็อิลาสติน ให้เป็นระเบียบและปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนดูอ่อนเยาว์ค่ะ มาดูผลทดสอบทางด้าน efficacy ในการฟื้นฟูผิวของ PhytoCodine กันบ้างนะคะ เมื่อทดสอบค่ะเทียบกับ placebo นะคะ เป็นการทดสอบแบบครึ่งหน้า โดยการใช้ PhytoCodine 2%ค่ะ กับอาสาสมัครหญิงจำนวน 21 คนด้วยกันอายุระหว่าง 40-65 ปีนะคะ ทา 2 ครั้งต่อวันเป็นเวลา 56 วันนะคะ ค้นพบว่า PhytoCodine ค่ะ ช่วยให้ผิวมีความหนาแน่นอิ่มฟู แล้วก็มีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นถึง 15%เลยทีเดียวนะคะ และยังช่วยให้ผิวเรียบเนียนขึ้นถึง 9%ริ้วรอยลึกบริเวณหางตาเนี่ยก็ลดลงอย่างชัดเจน ผิวหย่อนคล้อยก็กลับมากระชับขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการประเมินโดยแพทย์ผิวหนังค่ะ พบว่าริ้วรอยทั่วใบหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยในแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ ทั้งบริเวณหน้าผาก ระหว่างคิ้ว หางตา ใต้ตา ร่องแก้ม ร่องปาก รวมถึงความหย่อนคล้อยต่างๆ ทั้งใบหน้าเนี่ยดูดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ และอาสาสมัครทั้งหมดเกิดความพึงพอใจในผลลัพธ์แห่งความอ่อนเยาว์ที่ได้ค่ะ จึงสรุปได้ว่า PhytoCodine หรือว่า Natural Multikine Like Peptide เนี่ย เป็นตัวช่วยส่งสัญญาณให้ผิวค่ะ เกิดการฟื้นฟูอย่างล้ำลึก และเป็น powerful anti-aging ค่ะสำหรับการแก้ไขปัญหาผิวแห่งวัยอย่างแท้จริง ดังนั้นเนี่ย ใครที่กำลังมองหาสารสำคัญจากธรรมชาติค่ะ เพื่อใช้ลงสูตร anti-aging ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่พวกเรารอคอยกันนั่นเอง สามารถ develop สูตรได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น firming lifting facial cream facial serum eye cream และยังการันตีด้วยรางวัล BSBInnovationAward Cosmetic 2020 และ Cer Cosmos EcoCert รวมถึง ISO 16128 ค่ะ และยังเคลมว่าเป็น Preservative Free ได้ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายละลายน้ำ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณคุณเชอรี่ที่มาแชร์ข้อมูลดีๆ ให้กับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ PhytoCodine Active Ingredient ที่มาจากสารสกัดเยื่อหุ้มเมล็ดสนไซบีเรีย และรากโสมไซบีเรีย ที่ช่วย reprogram ให้โครงสร้างผิวอ่อนเยาว์อีกครั้ง ตอบโจทย์ด้าน marketing ที่เป็นเปปไทด์ธรรมชาติ อีกทั้งยังมีประสิทธิภาพครอบคลุมการ anti-wrinkle ยิ่งกว่าเปปไทด์สังเคราะห์ ด้านเทคนิคและ Efficacy ที่มีกลไกการผลิตเปปไทด์ธรรมชาติ การทำงาน และการทดสอบ Efficacy ในการ Anti-wrinkle ที่น่าสนใจ มาจากธรรมชาติ พร้อม Cosmos Certificate รับรอง และรางวัล BSBInnovationAward2020 ในสาขา Skin Improvement Anti-Wrinkle Rejuvenation การันตีอีกด้วย ครบเครื่องขนาดนี้แล้ว คุณผู้ฟังพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ PhytoCodine หรือสินค้าของ BJCSpecialties ที่ได้รับรางวัล Innovation จากเวทีต่างๆ ในปี 2020 สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page @CISpecialties หรืออีเมลมาที่ infocispecialties@bjc.co.th ได้เลยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการติชมให้กำลังใจพวกเรา สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างค่ะ พวกเรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CISpecialties และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ สามารถเข้าไปติดตามอัปเดตข้อมูลต่างๆ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page @CISpecialties ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของ BJCSpecialties อยู่แล้ว สามารถติดต่อกับเซลล์ที่ดูแลได้โดยตรงเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ